สุนัขจิ้งจอกนี่มันแย่จริงๆ ข้าใช้ไปหลอกจับเสือไม่ให้ข้ากินตั้งแต่เช้าแล้ว จนป่านนี้ยังไม่กลับมาอีก มัวไปทะเลทลายอยู่ที่ไหนนะ ข้าหิวจะตายอยู่แล้ว เสือได้ยินก็เข้าใจว่าถูกสุนัขจิ้งจอกหลอกมาให้สัตว์ประหลาดกินจริงๆ จึงรีบกระโจนหนี แต่ลืมไปว่าหางของตนผูกติดกับหางของสุนัขจิ้งจอกเอาไว้ ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็อยากจะเข้าไปดูว่าเป็นสัตว์ประหลาดจริงหรือไม่ ทั้งสองต่างยื้อยุดฉุดดึงกันจนพากันล้มกลิ้งตกลงไปในแม่น้ำตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความมีสติและปัญญาช่วยป้องกันความเลวร้ายได้ค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอใจ น้องพอใจกับสุนัขจิ้งจอกมีใครหัวเราะเสียงดังกว่ากันครับเนี่ย
สุนัขจิ้งจอก
อ๋อเหรอครับ <laughs> โอเคครับให้น้องพอใจไปพักสักครู่หนึ่งนะครับเอาละเรามาถึงลำดับที่สิบกันแล้ว
ค่ะ